ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันกับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเวลให้ดูนะฮะเนื่องจากมีคนสงสัยมานะว่าทำไมตัวบุญเพ็งหีบเหล็กนะฮะถึงเวลเร็วเหลือเกินนะฮะสำหรับตัวละครที่ผมใช้นะฮะก็ ผมเวลมาตลอดก็จะเป็น มนุษย์โลกนะฮะก็เดี๋ยวจะมาดู วิธีการเวลของผมกันเลยนะฮะ ก็มาต่อกันเลยนะฮะกับของที่ผมใช้เวลนะก็จะมีในส่วนของคูณ ยี่สิบ สิบห้า วันนะฮะ ใบเมเปิลแห่งความทรงจำนะอันนี้จะบวก ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคูณร้อย ฟ้านะฮะคูณห้าร้อยหรือคูณสามร้อยก็ได้นะฮะ candy ที่คุ้นเคยครับแล้วก็คูณสิบนะฮะในส่วนของคูณยี่สิบนะฮะสามารถหาได้จากไอเทมมอลนะฮะเหมือนกับใบเมเปิลแห่งความ ใบเมเปิลแห่งความทรงจำแล้วก็ candy ที่คุ้นเคยนะฮะส่วนใบสั่งเพิ่ม อี พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเปิดได้จากกล่องเลเวลนะฮะ คูณยี่สิบของร้านปากี้นะฮะไม่สามารถกดทับกับคูณร้อยของคูณร้อยฟ้าได้นะฮะแล้วก็มาในส่วนของของนะฮะแนะนำให้เตรียมของก่อนเวลนะฮะจะได้ไม่เสียเวลามากนะฮะเมื่อกี้ผมก็ไปแอบเตรียมมานะฮะ ในส่วนของการวางของนะฮะแนะนำให้เคลียร์ช่องสีให้ว่างนะฮะแล้วเรียงของจากเวลเวลหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็ เรียง เรียงมาจากเวลที่น้อยฮะไปจนถึงเวลที่มากสุดนะฮะ ครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะไปเวลให้ดูกันนะฮะ ในส่วนของใบวาร์ปนะฮะแนะนำให้เตรียมไว้เลยนะฮะใบวาร์ปดินแดนซาเฮล ใบวาร์ปโอเอซิสใบวาร์ปบาดานะฮะ เราเราจะมาเวลกันสดทุก map นะฮะเราจะไม่มีการ raid นะฮะก่อนอื่นนะฮะเราก็มาตีโยโย่กันนะฮะ เมื่อตีโยโย่เรากดใบคูณอย่างที่ผมบอกนะฮะก็จะกลายเป็นเวลสามสิบทันทีนะฮะแล้วเราก็วาร์ปไปทารินทูนนะครับผม เมื่อเรามาถึงวาร์ปทารินทูนแล้วนะฮะเมื่อเรามาถึงเมืองแล้วนะเราก็เดินตรงไปครับ เดินตรงไป เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนิดนึงนะฮะเราก็จะมาเจอกับบอสคูอีคูอีนะฮะเราก็ตีไปครับผม ตีไปเรื่อยๆเลยฮะ ก่อนอื่นนะฮะแนะนำให้มีโปรแกรมช่วยกดนะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไปด้วยด้านล่างนะฮะ โปรแกรมช่วยกดมันดียังไงนะฮะก็ มันดีอย่างนี้นะฮะสักพักหนึ่งนะครั้งมันดีอย่างนี้ฮะมันกดอัพ stat ให้เราอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็กด กดเรียน skill ได้อย่างรวดเร็วนะฮะเมื่อเราเวลประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะเราก็ไปวาร์ปไปถ้ำเคล่านะฮะ เอ้ยเมื่อเราตีคุยคุยเสร็จทีนะครับขอโทษนะ ตีกับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะฮะเราก็มาเจอกับ ทารันทูล่านะฮะหรือแมงมุมสีดำนะฮะเราก็ตีมันไปฮะ ตีไปเรื่อยๆครับผม แล้วเราก็มาตี มนุษย์โคลนต่อนะฮะก็จะได้ประมาณเจ็ดสิบห้าพอดีนะฮะ แล้วเราก็กลับเมืองนะฮะ ไปเปลี่ยนคลาสนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอัพ skill ให้เร็วด้วยนะฮะ แล้วก็มาดูของนะฮะ ที่ใส่กันได้เลย ในส่วนของของที่ผมใช้เวลนะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไปนะฮะ ผมทำกระทู้เบสไว้แล้วนะฮะ ก็มาเปลี่ยนกันรับเฟียนมาเปลี่ยนกันเลยนะฮะ แล้วเราก็ไปตัวนี้ต่อนะฮะ เปลี่ยนอาชีพเป็นเทเชอร์นะฮะ สำหรับวิธีการอัพ skill ให้เร็วนะ ให้เราเปิดเรียน skill มานะ แล้วเราก็เอาช่องเรียนเนี่ยฮะ มาไว้ต่อกับช่องยืนยันนะฮะ มันก็แล้วก็เปิดโปรแกรมช่วยกดนะฮะ มันก็จะเรียนให้แบบนี้ฮะ สำหรับ skill ที่ใช้เรียนนะฮะ แนะนำสอง skill นี้นะ Hunter Pump กับ Wind Breaking นะฮะ stat เอ้ย passive ยังไม่ต้องไปสนมันมากก็ได้ฮะ ค่อยไปอัพตอนเป็น base แล้วก็ได้นะฮะ แล้วเราก็ไป warp ไปที่หุบเขา fairy กันต่อนะฮะ ให้เราตีหุบเขา fairy นะฮะ ไปจนเลเวลประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ครับผม ให้เราตีไปเรื่อยๆเลยนะฮะ กับแผนที่จอมโหด อะไรพวกนี้ฮะ ยิ่งเรากดคูณมากมันก็ยิ่งจะขึ้นเร็วนะฮะ หรือแนะนำให้หาของให้ครบก่อนด้วยนะฮะ มันจะได้ไม่เสียเวลามากนะฮะก็ใช้ skill สอง skill นี้สลับกันไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครกลัวที่แบบไม่แรงนะฮะ เราก็สามารถเรียน passive ก่อนได้นะฮะ passive แบบใส่มีดบวกโจมอะไรพวกนี้ฮะ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ จนเวลประมาณเก้าเอ็ด แล้วเราถึงจะย้าย map กันอีกรอบนะฮะเมื่อเราเวลเก้าเอ็ดแล้วนะฮะ เราก็ warp ไปที่สวนสาธารณะใหญ่นะฮะเราก็มาตีกันกับตัวพวก Ladybug จะได้ อี เอ พี เยอะสุดนะฮะ แต่มันจะถึกนิดหน่อยนะฮะ ให้เราแนะนำให้ตีผึ้งนะฮะ ไม่แนะนำให้ตี Ladybug ตอนชื่อมันยังแดงๆเท่าไหร่นะฮะ อาจจะน่ารำคาญสักนิดนะฮะ ที่มีสตันนะฮะ แต่ อี พี ได้คุ้มแน่นอนครับผม แป๊บเดียวเก้าเจ็ดแล้วครับ skill delay ไม่ทัน เมื่อเราเวลร้อยนะ เราก็มาใส่อ้าว ไม่เป็นไร รู้สึกผมจะ เอาต่อสู้มาผิดนะฮะ ดันไปหยิบลมเอื่อยมานะฮะ ก็ให้เราตีไปเรื่อยๆนะฮะ จนเวลประมาณร้อยสามนะฮะ ตีเก็บแถวๆนี้ฮะ มอนมันเยอะอยู่แล้ว แนะนำให้ ระวังกับบอสนะฮะ บอสพึ่งมันจะอยู่แถวๆนี้ฮะ แต่ตอนนี้มันไม่เกิดนะฮะ เมื่อเราเวลร้อยสามแล้วนะฮะ เราก็ เข้าไปข้างในเลยฮะ ไปหาตั๊กแตนกันนะฮะ ก็ อาจจะลึกสักนิดนึงนะฮะ ผมถึงใส่ประดับของไวนะฮะ มันจะได้เดินเร็วๆนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ระหว่างเดินแล้วก็อัพ stat อัพ เนี่ย skill ไปก็ได้นะฮะ พางๆนะฮะ เรามาถึงเราก็จะเจอกับ mantis นะฮะ หรือตั๊กแตนกับโลโรสโรแทนะฮะ โรแทต้องระวังมันนิดนึงนะฮะ มันมี skill มัดขานะฮะ ระวังโดนมัดแล้วไปเจอกับบอสนะฮะ จะตายโดยไม่รู้ตัวนะฮะ skill มัดขาอย่างเงี้ยฮะ เออตรงนี้ก็แนะนำนะฮะ ให้ระวังกับบอส บอสตั๊กแตนนิดนึงนะฮะ ตอนนี้มันไม่เกิดนะฮะ ไม่รู้มันไปไหน ตีไปเรื่อยๆฮะ จนเวลประมาณร้อยสิบเอ็ดนะครับ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนอาชีพกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อเราเวลร้อยสิบเอ็ดแล้วนะฮะ เราก็ไปหมู่บ้านปราสาทในล่านะ เพื่อที่จะเปลี่ยนอาชีพเป็นเบสเฮดเดนนะฮะ หรือจะเปลี่ยนเป็นอาชีพ อะไรก็ได้นะที่คุณต้องการนะฮะ แล้วก็เดินมาหากับผู้เฒ่าในล่าเลยครับผม แล้วก็เรียน skill นิดนึงฮะ อีกหนึ่ง skill ที่ผมแนะนำนะฮะ Shadow Speed นะฮะ เป็น skill ที่แรงที่สุดในบรรดาของเบสนะฮะ แล้วก็แต่ ข้อเสียของมันคือแคบไปนิดนึงฮะ แคบกว่าใกล้ไปนิดนึง ในส่วนตอนนี้เราก็อัพ passive เลยก็ได้นะฮะ มา passive แนะนำนะฮะ passive หลักๆที่ให้อัพนะฮะ ก็จะเป็นพวกของ ใส่มีดแล้วได้โจมนะฮะ ใส่ชุดเบาแล้วได้หลบนะฮะ ใส่ เพิ่มค่า critical ให้ตัวเอง รู้สึกเงินจะไม่พอนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เพิ่ม critical damage เดินไวอะไรพวกนี้นะฮะ ในส่วน buff นะฮะ ก็จะมี buff Fatal Touch นะฮะ ในส่วนรายละเอียดส่วนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไปให้ดูนะฮะ แล้วเราก็มาตีมดกันต่อเลยฮะ ตีมดไปเรื่อยๆนะฮะ จนเวลประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด นะฮะ วนๆอยู่แถวเนี้ยฮะ ตีหมาป่าด้วยก็ได้นะฮะ ระหว่างรอมดเกิด จะตีทีละตัวแบบนี้เลยก็ได้นะฮะ หรือแบบจะรอให้มด เดินมาลุมตัวเองก็ได้นะฮะ หรือที่เขาเรียกกันว่าล่านั่นนะฮะ แต่ผมชอบตีแบบนี้มากกว่า เนี่ยฮะ เราจะมาใช้ หกหมื่น นะฮะ skill อื่นมันแค่ประมาณ สี่หมื่น นะฮะ ถือว่าได้ว่าเป็น skill ที่แรงที่สุดแล้วนะฮะ แต่มันแค่เป็นนิดนึงนะ เมื่อเราเวล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะฮะ เวล หนึ่งร้อยสิบแปด ก็ได้นะฮะ เอาสัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครึ่งๆนะ แล้วก็ warp ไปที่ Oasis กันนะฮะ ไปตีกับแย่สามสีนะครับผม ให้เราตีทีละสีนะฮะ มันจะได้เกิด เกิดแบบ เกิด เกิดยังไง เกิดพร้อมกันเลยนะฮะ ไม่ต้องมานั่งรออะไรมากมาย เริ่มจากไอตัวแต่งตัวคริสต์มาสก่อนนะ แล้วก็มาสีม่วงนะฮะ แล้วก็ไปสีน้ำตาลครับผม ถ้ามันยังไม่เกิดนะฮะ เราก็มาตีกระบองเพชรได้เหมือนกันนะฮะ ขึ้นเท่ากันครับผม แล้วก็วนไปอย่างนี้ฮะ จนเวลประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะฮะ ตัวนึงก็จะขึ้นประมาณสิบกว่าเปอร์นะฮะ นะฮะ แนะนำนะใครที่จะใส่ของเหมือนผมนะฮะ แนะนำให้หาหมวกวิกเน่ไว้ด้วยนะฮะ เวลารีประมาณสิบห้าแล้วนะฮะ หลบมันจะไม่พ้นนะฮะ ถ้าใส่ถ้าใส่หมวกเฮลิฮอสนะฮะ เมื่อเราเวลร้อยยี่สิบสองแล้วนะฮะ เราก็ว้าไปที่บาดาลนะครับผม ให้เรามาตีกับโยโย่ม่วงก่อนนะฮะ โคนหรือที่เรียกกันว่าโคนพิษนั่นนะฮะ รู้สึกจะมีคนนะฮะ เราขอตัวสักครู่นะฮะ เราไม่อยากเจอใครนะ อยากเวลคนเดียวนะฮะ ครับผม เราก็มาเวลกันต่อเลยนะฮะ แล้วก็ตีโคนพิษนะฮะ ตีไปเรื่อยๆฮะ ตีไปเรื่อยๆจนเวลร้อยสามสิบนะฮะ ทำไมถึงไม่ให้ตีตัวตัวอื่นตอนนี้นะฮะ เพราะตัวอื่นยังเป็นชื่อแดงอยู่นะฮะ ได้ อี เอ พี ไม่คุ้มกับ ได้ อี เอ พี ไม่คุ้มอะฮะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ เดินมาตามทางเลยครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ อาจจะคิดยากนิดนึงนะฮะ เราสามารถตีคนพิษได้นะ ถึงเวลร้อยสามสิบสามเลยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะฮะ จะมีแหล่งของโคนพิษ ที่ กระจุกตัวกันอยู่เยอะนะฮะ ในส่วนของโคนพิษนะฮะ ก็ drop drop คูณร้อยฟ้าด้วยนะฮะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้คูณร้อยฟ้ามาเวลในรอบต่อไปเลยนะฮะ นี่ฮะ ตรงที่ โคนพิษกระจุกกันเยอะๆนะฮะ เมื่อเราเวลร้อยสามสิบแล้วนะฮะ เราก็เลือกได้สองทางนะฮะ ทางแรกคือ วนแม่งทั่วแมปเลยฮะ ตีมันทุกตัวนะฮะ หรือจะตีโคนพิษต่อก็ได้นะ จนเวลร้อยสามสิบสามนะฮะ เพราะ โคนพิษขึ้นดีมากนะฮะ ผมขอวนแล้วกันนะฮะ แนะนำให้มาสิ้นสุดกันตรงนี้นะฮะ สำหรับการวนบาดาลนะฮะ เสร็จแล้วเราก็กลับ กลับไปตีที่เดิมนะฮะ กลับทางเก่า ในส่วนนี้ผมอาจจะตีไม่ค่อยแรงนะ เพราะ ไม่ได้อัพ skill critical damage นะฮะ critical damage คือเวลาติด cri นะฮะ มันจะทำให้ damage แรงขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วก็มา ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวๆนี้ฮะ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเวลร้อยสี่สิบนะฮะ แนะนำให้มาจุดสิ้นสุดอยู่ตรงบริเวณนั้นนะฮะ เราก็กลับไปวนที่เดิมนะฮะ มันจะได้ ได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทั้งแบบมากนะฮะ เราติดไปเรื่อยๆนะครับ ใช่แล้วครับ อีกตัวหนึ่งนะฮะ เมื่อเราเวลร้อยสี่สิบแล้วนะฮะ เราก็เราก็กลับไปที่อันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอดของให้ดูนะฮะ จะได้แบบไม่ต้องไปนั่งหารอบต่อไปนะ ให้เราเจอช่องสี่นะฮะ เปิดช่องสี่ออกมาแล้วเราก็โยนทิ้งให้หมดเลยฮะ อยากเวลเร็วนะฮะ ต้องให้สนใจของนะฮะ ต้องไม่งกอะฮะ ถึงจะเวลเร็วนะฮะ เมื่อเราถอดทิ้งหมดแล้วนะฮะ เราก็มาถอดของนะฮะ ถอดของแนะนำนะฮะ ให้ถอดจากเลเวลแบบเลเวลต่ำสุดไปยังมากสุดนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็กดใบรีเลยครับผม แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับ ว่าเราใช้เวลาเวลประมาณกี่นาทีนะครับ รอบเมื่อกี้นะฮะ ใช้เวลาเวลนะฮะ แค่เพียงแค่ สิบแปด นาทีนะฮะ หลังจากกด อี เอ พี นะฮะ ก็ขอ ก็มีหลายคนสงสัยนะฮะ ว่ายิ่งรีเยอะนะฮะ มันจะยิ่งทำให้ขึ้นเวลยากนะฮะ เวลา เวลาในการเวลมันจะมากขึ้นไหมนะฮะ ขอตอบเลยนะฮะว่ามันน่าจะเหมือนเดิมนะฮะ เพราะยิ่งรีเยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็จะบอมทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็น่าจะชดเชยกันในส่วนของ อี เอ พี ได้น้อยลงนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะ ใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ถามได้ที่เว็บบอร์ดเลยนะครับ ขอบคุณครับ